วันนี้จะมาเทสมอเตอร์ เตรียมส่งให้ลูกค้า เป็นมอเตอร์อินเวอร์เตอร์แอร์ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ แอร์ระบายความร้อนเป็นมอเตอร์ อินเวอร์เตอร์แอร์ระบายความร้อน แอร์ นะ รุ่นก็ตามนี้ครับ เดี๋ยววงจรข้างในเราได้ตัดออกหมดแล้วล่ะ วงจรข้างใน มันเป็นวงจรอินเวอร์เตอร์แอร์ นะ ต่อสาย AC มา3เฟสนะ ต่อเข้าไดโอด6ตัว นะ ออกมาเป็น ลบบวกนะ เดี๋ยวเราจะมา test กับหลอดไฟ LED 12 โวลต์นะ 12 โวลต์ ต่อผ่านอะแดปเตอร์นะ ก่อนที่จะต่อเราจะเสียบไฟให้ดูก่อนนะ ไฟบ้านนะ ติดนะครับ ติดนะ เอาออกจาก อินเวอร์เตอร์เนี่ยต่อเข้าไป นะ สายต่อออกจากอินเวอร์เตอร์ ต่อเส้นไหนก็ได้ไม่จำเป็น ไดโอดข้างในจะสลับขั้วให้เองอัตโนมัติ ยกนิดหน่อยเพราะว่าหนักมากสั่นมันสั่น กรณีที่ไปต่อกับ charger นะครับ charger นี่ ให้ต่อแบตเข้า charger ก่อนนะ แล้วก็ต่อ AC เข้าไป นะ เวลาจะทำการถอดหรือว่าอะไร ห้ามถอดแบตเตอรี่ออกจาก charger เด็ดขาด นะ ในขณะที่มอเตอร์หมุนนะ ห้ามถอดออก ถ้าถอดออกต้องดับตัวนี้ก่อน นะทำกันเอาดับ AC ดับ DC นี่ก่อน DC จาก มอเตอร์ที่แปลงมาแล้วเนี่ย ต้องดับก่อนนะ ถ้าไม่ดับ charger จะพังทันที นะ โอเคนะครับ